เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ล้างเช็คระบบใหม่นะครับ ก็จะมีสปูลเบียดแก้ให้แล้วนะครับ ยิ่งเบรกหนักสปูลมันก็จะเบียดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แก้หมุนมีเสียงแคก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 นะครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จูนสปูลใหม่ เช็คระบบกันคลิกเสียง นะครับ ความลื่นเสียงก็เทปนะ ก็ ลื่นกว่าเดิมนะครับ ลองไปเล่นดู นะครับ เบรกก็เนียนๆนะครับ